มื้อนี้ครับแฟนเพจแนะนำมาครับก๋วยเตี๋ยวนายกล้าครับ My fan club recommend uh Duno shop in เมืองเลยก๋วยเตี๋ยวนายกล้า นี่ไงก๋วยเตี๋ยวนายกล้า นั่งนั่งตรงไหนดี นี่ไหมล่ะ
มันร้านเดียวกันปะ ร้านเดียวกันใช่ไหม
เดี๋ยวการ นั่งเลย เอาโต๊ะแบบไหนโต๊ะนู้นไหม โต๊ะยาวนะ นี่ดีกว่า
ข้างนอกๆนี้ก็ได้นะ
มีอะไรบ้าง ก๋วยเตี๋ยวนายกล้า
เดินไปถามพี่เอาอะไร
เขาเอา
ไปสั่ง
เส้นเล็กเลย
เมนูตั้งเตรียมเจ๊งคืออะไรวะ เขาบอกแนะนำมาให้ดังมากเลยร้านนี้
เอาอะไร
เป็นไรคะ
มีบะหมี่ไหมครับ
บะหมี่หมดค่ะ
เอา เล็กพิเศษสองครับ
ค่ะ
ตามเลยครับผม
ค่ะ
ไม่ต้องบอกเขาต้มยำหรอหรือว่า
ค่ะต้มยำนะคะ
ผมเอาน้ำใสครับ
ค่ะ เป็นน้ำใสหนึ่ง
เอาน้ำใสใช่ไหม
อืม
ผมเป็นต้มยำสองครับ
ค่ะ
ผมต้มยำน้ำใส
ต้มยำน้ำใส
ขายตรงนี้กี่ปีแล้วครับพี่
ไม่รู้ค่ะไม่ใช่เจ้าของร้านเขาเขา
เกาเหลาเหรอพี่มีไหมเกาเหลาก็มี
เกาเหลาเกาเหลามีค่ะข้าวไม่มีค่ะ
ข้าวเปล่า อ๋อ มีไส้หมูมีตับ มีหมูเด้ง หมูสับ
เอาแล้วเนี่ย
โคกโคก
อะไร มันมันหมดมันหมดแล้ว เอา มียังไงนะมี
เลขสาม
บอกพออยู่ก่อนนะได้อยู่ มันเป็นน้ำนั้นนะ
ขอน้ำซุปก็เลยว่าน้ำซุป
น้ำมันข้นหม้อแล้วนะพี่นะ
ครับผมนั่นแหละมันแซ่บพี่
ครับ
นี่เขาแนะนำมามาจากต่างจังหวัดเขาบอกมากินร้านนี้เลย
นะครับ มันเส้นเยอะเกิน เดี๋ยวมันกัน
เดี๋ยวให้พี่เขาจัดให้ โอ้เททิ้งเลยพี่
ครับมันเส้นมันอันนั้นละ
กี่ปีแล้วพี่อยู่ที่นี่
สี่ปีครับ
สี่ปีแล้วขายดีเนาะ
ครับ เพิ่งไปเปลี่ยน <laughs> ชุดออกมา ที่แรกว่าจะเก็บแล้วไงครับ
ปิดจะประมาณกี่โมงอะพี่ปิด
ส่วนมากบ่ายสองบ่ายสามครับ
อืมแต่วันนี้ก็
มันฝนตกอะไรมาเขาไปเที่ยวปลาโขนกันหมดนะครับ
อ๋อใช่ใช่ด่านซ้ายเนาะ
ครับ เหลือแต่เส้นเล็กเส้นอันนี้นั่นแหละครับบะหมี่ก็หมดแล้ว
อันนี้เป็นน้ำใสแล้วกันนะพี่นะ
ครับเป็นน้ำใส
ต้มยำน้ำใส
ต้มยำ
ต้มยำน้ำใส
ครับผม ทีเด็ดเมืองเลย ขายดีเปิดทุกวันนะพี่ทุกวัน
เปิดหยุดทุกวันอาทิตย์ครับ
ผีตาโขน มีถึงยี่สิบหกมั้ง
ครับมันเขาก่อนหน้านี้เขาก็จัดไปแล้วครับ
อืม คนสนให้ความสนใจเยอะเหมือนกันเนาะพี่เนาะ
ครับ
แสดงว่าบะหมี่ขายดีสุด
ครับ เส้นหมี่ขาวกับบะหมี่ครับกับใหญ่ใหญ่ก็เหลือแค่อีกถ้วยเดียวเต็มถุงเนี่ยครับ
อืม
อันไหนต้มยำน้ำใส
อะไรก็ได้คุยกัน
อันนี้อันนี้ครับ อ๋อ น้ำข้นเป็นอันนี้
อ๋อครับเดี๋ยวผมทำน้ำข้นไปสองแล้วกันนะครับ
ครับผม น้ำใสหนึ่งครับ โอ้โห มีหมูเด้งชิ้นใหญ่ด้วย
ครับ เดี๋ยวผมปรุงให้ใหม่
ครับผม
เอาน้ำใส่จะไหน
น้ำน้ำใสนะพี่ไม่ใส่ครับ
ใส่พริกเผาไหมครับ
ผมใส่เป็นพริกธรรมดาครับผม
ใส่ถั่วไหมครับ
อืม ใส่ครับทุกอย่างยกเว้นพริกเผา
กับ กับนมไม่ใส่
ไม่ใส่ครับ
เก้าสิบห้าบาท
อืม ขอบคุณมากๆเลยครับพี่ อืม น้ำขลุกขลิกด้วย
อันนี้เก้าสิบห้า
สุดยอด
เก้าสิบ
ต้มยำน้ำใส
ครับผม
เหมือนกันหมดเลยเหรอ
ไม่ของเขาน้ำใส
อ๋อ
เขาผมมากินอันนั้น พริกเผา
ทำไมแกไม่ชอบต้มยำหรอ
เออ เป็นไง น่าอร่อยไหม
เออ
สุดยอดเลยนะ
หน้าตาดีอ่ะ
เอาจับถ้วยขึ้นมาโชว์ดิเจ๊
ช้อนช้อนมา
จับถ้วยถ่ายรูปหน่อยเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
ถ่ายเอาแต่นมเถอะบอ
อ่ะ
เออ ยิ้มหน่อย เอาทำท่าที่ตัวเองที่จะสวยที่สุดแล้ว หนึ่ง สอง เยี่ยม
ช้อนมา
เชิญรับประทาน โอเคครับ เฮ้ย อยู่นี่เมืองเลยนี่มันมีหมูเด้งอย่างนี้ด้วยว่ะ เท่ว่ะ อันนี้เขาเรียกเลยหมูอะไร หมูบะช่อใช่ไหม
มีหมูเด้ง
หมูเด้ง
หมูเด้งอะไร อ๋อ มีไข่ หมูหมัก หมูเด้งตับ
ชิมก่อนชิมก่อนกิน
ไส้ครับ ออร์แกน เครื่องแม่งโคตรแน่นอ่ะ
น้ำซุปค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
เมื่อกี้เส้นอะไรหมดเส้นหมี่ใช่ไหม
ไม่ได้เส้นหมี่เส้นเล็ก
สำหรับคนชอบ อ๋อ ร้อน โอเค มึงชอบออกอากาศไหมแทนกูจะไม่เห็นหน้ามึง แซ่บปะเจ๊ แซ่บปะบอกกล้องแน่แซ่บปะ
อร่อย ไม่ต้องปรุงเพิ่ม
ไม่ต้องปรุงเพิ่มใช่ไหม
แต่ถ้า ส่วนมากถ้าใส่เพิ่มก็จะเป็นพริก
พริก อื้อหือ ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยอร่อยแล้ว เปรี้ยว บอกแดกเดี๋ยวอยู่
มีใครวะ อยู่นอก หนูกูนี่แหละ เดี๋ยว ไปไหนกันมา
พัดลมมันไม่โดนเราหรือเปล่า
ขายดีอยู่แล้วเนี่ย
ห้วยกระทิง
มันเพิ่งกลับมานี่ห้วยกระทิง
อืม สาม
สุดยอด
เท่าไหร่วะศูนย์ห้าสามหก
ต้องขอบคุณแฟนคลับครับที่แนะนำมาอร่อยดี
ทำงานอยู่
มึงกินข้าวยังชวนมากินด้วยเดี๋ยว
กูเพิ่งตื่นมั้ง
พี่มองอะไร
ไม่งงว่าตั้งเตรียมเจงคืออะไรแปลว่าอะไรเอาเหรอ
เตรียมจะเจ๊ง
อยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวเข้าไปเช็ค เข้าแล้วเข้าแล้ว
อร่อยนะผมชอบ
ออกมา ใช่ ได้ได้
รสชาติจัดจ้าน
ห้องโอห้องโอได้อยู่ได้อยู่ไม่มีปัญหา จ้ะ อ๋อไกลกันปะ อ๋อ อ๋อ เป็นไงมั่ง อยู่ไหนเนี่ย อ๋อ อืมอื <laughs> ไม่มีปัญหา ทำธุระไปเลย
เจอกันตอนเย็นบอกมัน
อ๋อ งั้นเดี๋ยวไปเจอกันตอนเย็นที่บ้านเลยไหมล่ะนอย โอ้โหก็อยู่กับพี่แอนเนี่ยกินข้าวอยู่เนี่ย มาดิมาพร้อมกัน
ขับตามมันมา
ขับตามกันมา ไหนอะไหนอะ
ไม่รู้เลย
ไหนไม่รู้เลยอะไม่ได้ถามน้องเลยอะหน่อยไม่มีเบอร์ อืม โอเค งั้น เออเออเออให้หน่อยทำธุระก่อนดีกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไอ้นี่เลยตามสบายเลยเดี๋ยวพวกพี่เนี่ยแหละดูแลกันได้อยู่ จ้าจ้า มันวุ่นวุ่นกันอยู่
พูดเรื่องอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปรับเพื่อนอยู่สนามบินเสร็จมาซื้อของแล้วก็เดี๋ยวต้องไปรับช่างแต่งหน้าอยู่สนามบิน
เพื่อนใคร
เพื่อนนอยไงที่อยู่กรุงเทพไง
ทำไมเขาไม่ให้มันลงไฟเหมือนกัน ไปรับผู้ไฟใช่ไหมเนี่ย
ก็ช่างแต่งหน้าตัวเองมันไม่ได้รู้จักกับเพื่อนนอยนะเว้ย ช่างแต่งหน้าจ้างมาจากกรุงเทพไง
อืมแสดงว่าแต่งสวย
ก็ดูในอันนี้ก็โอนะ สวยอยู่ ผู้หญิง ร้อนอะ
พัดลมไหม
เพราะมันไม่ค่อยถึงอ่ะ โอ้เหงื่อเต็มเลยอ่ะแกนั่นแหละ แกน่ะเหงื่อเต็มเลย
ร้อน
เหงื่อเต็มหน้าเลย
ร้อนเลย รสชาติมันออกมันเปรี้ยวๆหวานๆไหม แล้วก็ไม่เผ็ด
ต้มยำก็อย่างเงี้ย ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
สุดยอด
ก็เดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยไปบ้านมันทีเดียวเลยก็ได้ไปหวัดดีพ่อกับแม่แล้วก็
พ่อกับแม่มันน้อยเหรอ
ชุดใช่ชุดเพื่อนเจ้าบ่าวอะไรเงี้ยก็ ไปเอา
นั่งกินอยู่บ้านหน่อยไปเลย
นึกบอกจะไปบาร์อะไรบอร์ บาร์บาร์
บีบาร์
บาเบ เองช่วยหน่อย ชามเท่าไหร่
ฮะ
ชามเท่าไหร่
พิเศษ
สี่สิบ
พิเศษเท่าไหร่
อ่าเมื่อกี้ที่แอนดูอ่ะ
พิเศษสี่สิบห้า
เขาเขียนว่าตั้งเตรียมเจงมันแปลว่าอะไรหรอ
ก็ตั้งเตียง
หมายถึงว่า พิเศษอะไรอย่างเงี้ยหรอ
สาธุ
เมนูตั้งเตรียมเจ๊ง
โอ้ยน้ำหูน้ำตาแตก
ร้อน
เขาลวกเส้นเล็กให้มึงอ่ะลูกน้องเขาลวกเขามาเห็นปุ๊บเขาจับดูไม่ได้เขาเททิ้งเลยลวกให้ใหม่เลย
ลงใหม่เหรอ
เออ
โคตรโกง
เท่าไหร่วะ
เล่นเล่นไม่ได้ เล่น
ชอบน้ำซุปอะนัว
เอาวุ้นเส้นนะน่าจะเลิศอะแอนว่านะ
ไม่สั่งวุ้นเส้นอ่ะ
ใช่เพราะว่าปกติอะถ้าเป็นต้มยำแล้ววุ้นเส้นอะมันจะ work มากแต่ถ้าคนชอบ
เก็บตังค์หน่อยครับ
ฮะ
เก็บตังค์
พี่นี่ไงพี่
ครับผม
ไม่เอาไม่เอา
แต่ไม่ต้องปรุงโอเค
ชื่อตั้งตั้ง
ร้อยสามห้า
ตั้งเตรียมเจ๊งนี่คืออะไรครับ
ต้องถามลูกพี่ค่ะ
เป็นแค่ชื่อใช่ไหม
เป็นยังไงอ่ะ เมนูอ่ะ มันเป็นเมนู
อ๋อเป็นเมนู
ว่า
อ๋อ
ร้อยสามห้าร้อยห้าสิบห้า
จานละสี่สิบเหรอครับสี่สิบ
สามไอ้สี่สิบห้าค่ะ
สี่สิบห้า
พิเศษเนี่ย
เท่าไหร่ครับร้อยสามห้าบาท
ร้อยร้อยห้าห้าค่ะ
ร้อยห้าสิบห้าบาท
ค่ะ
มึงมีสิบห้าบาทไหมมีไหม
ไม่มีทำแบงค์ร้อย
ไม่ไม่เดี๋ยวกูเลี้ยงเอง
ห้าบาท
ไม่
เออมีเหรียญไหม
ใช่ไหม
ร้อยห้าสิบห้าเนาะ
จ้า
อันนี้ร้อยร้อยสี่สิบห้าบาท
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับนี่ครับทั้งหมดก็ร้อยห้าสิบห้าบาทครับแนะนำ
แพงเลย
one hundred and fifty-five บาท
หาร้านนมนั่งก็ล่ะ
or is about five dollar for all.
กี่โมง แล้ว
บ่ายสามเอง
เอ๊ะเจ๊ไม่กินให้หมดนะ
ไป ไปสามยี่สิบอิ่มอ่ะกิน
อิ่มแล้วเหรอ
ไม่กินอะไรมาแล้วไงไม่กิน
เหรอกินเยอะๆมันจะได้ลงนมไงดันๆเข้ามา
ไม่กินอะไร
<laughs> หยอกเล่น
ส่วนตี
<laughs> บายบายกดติดตามด้วยนะนี่
ไป